คณะกรรมการหมู่บ้าน รากฐานหมู่บ้าน รากฐานแผ่นดิน
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอบ้านด่านลานหอยนะครับที่ทำการปกครองอำเภอบ้านด่านลานหอย ซึ่งวันนี้เนี่ยตรงกับวันคณะกรรมการหมู่บ้านก็จะมีในส่วนของคณะกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็พี่ๆส่วนราชการนำสินค้า แล้วก็ผลงานการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการหมู่บ้าน อันมีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาแสดงผลงาน หลาย ๆ ด้านมีทั้งด้านอำนวยการ ด้านปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน ด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ที่เราเห็นในวันนี้นะครับก็เป็นด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ซึ่งทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยทางคณะกรรมการหมู่บ้านก็ส่งเสริมให้มี การทำการเกษตร แล้วก็ส่งเสริมด้านเศรษฐกิจต่างๆ ยังไงก็ขอมาเชิญชมแล้วก็ได้ชมผลงานของพี่ๆน้องๆนะครับ ขอบคุณครับ
มีปัญหาจะได้ช่วยบรรเทา คณะกรรมการหมู่บ้าน รากฐานหมู่บ้าน รากฐานแผ่นดิน พัฒนาก้าวหน้าทั่วถิ่น เข้มแข็งพร้อมเป็นกำลังสำคัญ คณะกรรมการหมู่บ้าน ทุ่มเทมั่นคงและสร้างสรรค์ล้อมรวมใจเข้าไว้ด้วยกัน เป็นรากฐานเพื่อประเทศไทย เข้าถึงทุกๆปัญหา เดินหน้าร่วมแรงแก้ไข ประสานงานผู้ใหญ่บ้านฉับไว ไว้ใจได้เรื่องบริหารจัดการ เคียงคู่ระบบการปกครอง ส่งเสริมเพื่อแผ่รากฐาน จริงจังจริงใจสืบสานให้บ้านเราเข้มแข็งและยั่งยืน คณะกรรมการหมู่บ้าน รากฐานหมู่บ้าน รากฐานแผ่นดิน พัฒนาก้าวหน้าทั่วถิ่น เข้มแข็งพร้อมเป็นกำลังสำคัญ คณะกรรมการหมู่บ้าน ทุ่มเทมั่นคงและสร้างสรรค์ล้อมรวมใจเข้าไว้ด้วยกัน เป็นรากฐานเพื่อประเทศไทย เป็นรากฐานเพื่อประเทศไทย